أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وبارك وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وأتباعه الأبرار إلى يوم الدين أما بعد فأحييكم بتحية الإسلام وأهل الجنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ก็อีโน้ตเลย
ได้ทรงกำหนดให้พวกเราได้มาอยู่กับบุคคลที่มีเกียรติ
กินดีกินดี
และรวมด้วยในสถานที่ที่มีเกียรติและในค่ำคืนที่มีเกียรติคืนนี้ณสถาบันดารุลมุสตอฟาดังนั้นผมจึงขอความสันติสุขความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่บุคคลที่มีเกียรติทั้งหลายณค่ำคืนนี้พี่น้องผู้ร่วมรับฟังณตรงนี้และที่อยู่ทางบ้านทั้งหลายครับถ้าหากกลางวันยังต้องการหลักฐานอีกเลยนะครับแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมไม่ชัดเจนอีกแล้วครับเพราะรุ่นพี่ของผมและเพื่อนของผมเลยก็เดียวนะครับได้บอกไว้อย่างชัดเจนยิ่งกว่ากลางวันเสียอีกครับเพราะถ้าหากว่ากลางวันยังต้องการหลักฐานแน่นอนว่าตรงอื่นเบลอหมดครับไม่ชัดเจนสักอย่างนึงแต่สิ่งที่เพื่อนของผมรุ่นพี่ของผมนะครับที่เขาได้พูดเอาไว้นั้นชัดเจนเหลือเกินครับ อัล-อิลมุ มุกอดดะมะตุนมุกอดดะมุนอะลากุลลิชัยหลักฐานอายะกุรอานครบเรียบร้อยครับแต่ทีนี้ผลของวิชาความรู้นั่นเลยผลของวิชาความรู้คืออามานอามานที่เพื่อนผมได้พูดเมื่อตะกี้ถามว่าวันนี้พวกเราทั้งหมดมีสิทธิ์มีท่านันดอนมีความรู้มากกว่าพวกท่านที่นั่งอยู่ข้างล่างหรือว่าพวกท่านทั้งหลายที่รับฟังอยู่ที่บ้านหรือไม่ครับพวกเราไม่ขอกล้าการันตีนะครับพวกเรามีความรู้มากกว่าพวกท่านทั้งหลายแต่วันนี้พวกเราแค่ทำหน้าที่จากอายะห์อัลกุรอานอายะห์หนึ่งหรอกครับแค่ทำหน้าที่จากหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่งหรอกครับวะบัลลิกูอันนีวะลาอายะห์ จงเผยแผ่ไปเถิดพวกท่านทั้งหลาย จากฉัน กิจวัตรประจำวันของฉันความรู้ของฉันสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ออกมาจากฉันถึงแม้จะเป็นสักอายะบรรทัดเดียวครับเรื่องเดียวที่เราทำให้เผยแผ่ไปเถิด วันนั้นวันนี้พวกเรา อยู่ในท่านันดอนตรงนั้นครับ อินชาอัลลอฮ์ เราก็ขอดุอา ให้พวกเราทั้งหมดนะ ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอาน เป็นเสบียงที่ดีที่สุดที่อัลลอฮ์ทรงได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานว่า วะตะซาวะดู ฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา พวกฐานทั้งหลายนั้น จงเตรียมเสบียงกันให้มากเถิด จงเตรียมเสบียงเถิดเพราะอย่าลืมว่าพวกเราคือพวกที่เดินทางครับผู้ที่เดินทาง พอเป็นผู้ที่เดินทางนี่แน่นอนว่าจะมาอยู่เพียงกับทีนั้นไม่นาน แค่มาพักพิงแค่ชั่วคราวแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดจะอัลลอฮ์ทรงกล่าวไว้ในกุรอานเสบียงสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือความยำเกรง ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เรารู้ว่าความยำเกรงหมายถึงอะไร อุลามะบอกอิมติซาลุลอาวามิร วะจตินาบุนนาวาฮี การที่ เราจะต้องปฏิบัติ คำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และ หลีกห่างจากคำสั่งห้ามของพระองค์และรอซูลของพระองค์ และเราจะรู้คำสั่งใช้และคำสั่งห้ามได้อย่างไรตรงนี้เลยครับสำคัญ โดยเหตุนี้ อัลลอฮ์เลยบอกไว้ว่า บอกแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่ากุร ร็อบบี ซิดนีอิลมะ วะกุรร็อบบี ซิดนี อิลมะ จงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัด อัลลอฮ์คิดต่อไปหามุฮัมมัด ไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันหมายถึงการคิดตอบหาอุมมะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวเถิดมุฮัมมัด โอ้พระผู้อภิบาลของฉันเอ๋ย จงเพิ่มพูนวิชาความรู้ให้กับฉันเถิด วิชาความรู้ให้เพิ่มพูนให้กับฉันเถิด และเป็นสิ่งเดียวในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ใช้ให้รอซูล ข้อเพิ่มพูนไม่มีสิ่งอื่นใดที่อัลลอฮ์ใช้ให้นบีข้อเพิ่มพูนในอัลกุรอาน อุลามะเขาได้กล่าวเอาไว้แบบนั้น เพราะอะไรครับ อินนามะยักชัลลอฮ์ อินนามะยักชัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะอู เรารู้เหลือเกินครับคนที่เรียนนะฮูอินนามาอาดาตุลฮัศร เครื่องมือที่ใช้ในการ จำกัดเฉพาะเจาะจง อัลลอฮ์บอกว่าอินนามาอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าอินนะแต่อัลลอฮ์ใช้อินนามา ลึกซึ้งครับ แท้ที่จริงแล้วบุคคลที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น คืออุลามะเท่านั้นครับคำว่าอุลามะนะที่นี่ความหมายว่าคือความหมายว่าบุคคลที่รู้อะไรกันเดียวนั่นแหละรู้ว่าอัลลอฮ์ใช้อะไรอัลลอฮ์สั่งอะไรรอซูลใช้อะไร รอซูลห้ามอะไร เพราะ ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือเสบียงที่ดีที่สุด ที่จะนำพาพวกเรานั้นเข้าหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ร่วมที่รับฟังรับชมทั้งหลายครับ ดังนั้น เมื่อเรารู้ว่าวิชาความรู้อย่างไรที่ทำให้เรายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากไม่ใช่วิชาความรู้ที่ทำให้เรารู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือวิชาอิลมุตเตาฮีด วิชาที่ด้วยการหลักการศรัทธาและเราจะไปไหนครับ ไปเรียนไหนที่ไหนก็สอนเตาฮีดครับที่นี่เลยสอนเตาฮีดที่ปอนอเลยครับสอนเตาฮีด วิชาที่ว่าด้วยกันอิอติกอดจิตมัน วิชาที่สอง พอมีการอิอติกอดจิตมัน มันจะนำไปสู่การปฏิบัติ ก็คืออิลมุลฟิก พอเรียนแล้วต้องคู่กับการปฏิบัติ ตะอัลลัมฮัตตาตะละมะ ไม่ใช่แค่เรียนรู้นะครับเรียนจนกระทั่งรู้เพื่อนำสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง เพราะการเรียนจะทำให้เราเกิดความ รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขนาดของความรู้จัก มันจะเพิ่มขนาดของความยำเกรง ขนาดของความยำเกรงขึ้นอยู่กับขนาดของความรู้จักของต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเช่นเดียวกันขนาดความรัก ขึ้นอยู่กับความรู้จักที่เรามีต่อบุคคลหนึ่งครับ เมื่อเราไม่รู้จักอัลลอฮ์ เมื่อเราไม่รู้จักนบี เราก็แค่ว่าอัลลอฮ์ นั่นใครเอ่ยที่มา เรายกตัวอย่างง่ายๆครับ แค่บุคคลคนหนึ่งที่เดินมาในงานแล้วสำคัญเลยเราเดินเรารู้จักแล้วเราไปให้สลามกับอีกบุคคลหนึ่งที่เขาสำคัญที่เขามีความรู้แต่เราไม่รู้จัก การให้ความสำคัญของตัวเรา ผิด ไม่เหมือนกันครับ พี่น้องผู้ร่วมรับฟัง น้องน้องบ่าวทั้งหลายน้องสาวทั้งหลาย บัง ไม่ได้อยู่ในฐานะอุลามะ แต่อุฮิบบุลอุลามะ รักอุลามะ เหมือนกับที่อิหม่ามชาฟีบอกเอาไว้ว่า ฉัน ไม่ได้เป็นคนที่ดี แต่ฉันนี่รักคนที่เป็นคนดีๆทั้งหลาย เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นช่วยเหลือฉัน ในวันอาคิเราะห์ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่ร่วมรับฟังและรับชมทั้งหลาย วิชาความรู้ ที่เราเรียนและเรานำสู่ปฏิบัติได้จริง วิชาที่สาม นั่นคืออิลมุตตะซะวุฟอิห์ซาน อิลมุตตะซะวุฟอิลมุลอิห์ซานคือผลของทั้งหมด และก็เดียว ถ้าหากจะเปรียบเทียบอุลามะเปรียบเทียบวิชาอะกีดะห์เหมือนกับราก ต้นไม้ต้นหนึ่ง เปรียบเทียบอิลมุลฟิกเหมือนลำต้นที่เราเห็นครับพอการปฏิบัติเห็นครับอยู่ข้างนอกแต่อิลมุลอะกีดะห์มันอยู่ข้างใน เลยไม่เห็นครับจะหนาวหรือไม่หนาวอยู่ข้างใน แต่สิ่งข้างในนั่นแหละ สำคัญ ไม่แพ้กัน ของที่เราแลไม่เห็นของที่เราแลไม่ค่อยเห็นนี่ เราแลในทะเลครับในทะเลนั้นสิ่งที่อยู่ข้างบนเลนั้นปลาตายไปเลยครับผมนี่เป็นคนเล และปลาตายไปเลยที่อยู่ข้างบนนั้นที่ลอยขึ้นมัน แต่สิ่งที่อยู่ลึกลงไปในเลนั้นคือ คืออะไรครับ รู้ทุกคนรู้ครับไข่มุกที่มันสอนอยู่นั่นคือของมีค่า วิชาความรู้ก็เช่นนั้นครับ มองผิวเผินแล้วเราอย่ามองว่า มองผิวเผินมองเห็นเสื้อ เห็นเสื้อมอบอย่าคิดว่าเสื้อกลัว เห็นคนท่อมตัวอย่าคิดว่าเข้ารายนำยา พี่น้องผู้ร่วมรับฟังทั้งหลาย ดังนั้น เมื่อวิชาฟิกเป็นดังลำต้น กิ่งกาซากิ่งการสาขา และเป็นใบ สิ่งสำคัญที่สุดคืออิลมุลอิห์ซาน เพราะเวลาเราปลูกต้นไม้ เราต้องการผลครับอิลมุลอิห์ซาน คือวิชาตะซะวุฟที่จะมาคัดเกลาเจรไนวิชาวิชาความรู้ของเราเจิดจรัสไม่ใช่เป็นวิชาความรู้ที่นำเราไปสู่นรกครับเพราะอย่าลืมนะครับอิบลิสมีความรู้ตัวครูใหญ่ครับ ในนรกมีผู้รู้ แต่ไม่มีผู้ยำเกรง ในสวรรค์ มีผู้รู้และผู้ยำเกรง พี่น้อง ดังนั้น ความยำเกรงจึงเป็นผล ของวิชาความรู้ในกระเดียวที่เราเรียน เหมือนที่อันอันอันฮาวอกในกระเดียวความยำเกรงนี่คือการที่เราปฏิบัติ และเมื่อเรา ปฏิบัติพอเราเรียนรู้และเรารู้อัลลอฮ์จะทำให้สิ่งที่เราไม่รู้นั้นรู้ขึ้นมาอีกครับดังที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ในกุรอาน วัตตะกุลลอฮ์ วัตตะกุลลอฮ์ วะยุอัลลิมุกุมุลลอฮ์ครับ จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดและอัลลอฮ์จะทรงสอนให้กับพวกท่าน สอนอะไรล่ะครับมัฟอูลไม่ใช่มีนี่ วะยุอัลลิมุกุมุลลอฮ์ เขาลุยสมดครับ นี่แหละที่วิชาคนได้เรกเขาได้รับ วิชาที่มันตกผลึก จนกลายเป็น ตัวของเขาคืออินมูคือรัศมีที่เดินไปไหนเลยคือรัศมี โดยเหตุนี้ครับบังเลยอยากจะฝากพวกเราทุกคน ว่าเรานั้นคือบุคคลที่กำลังจะ รับมรดกของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และไม่มีมรดกอันใดในบนดุนยานี้ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ามรดกที่ถูกตกทอดมาจากท่านนบีบรรดาอัมบิยะทั้งหลาย ถึงไม่ให้ได้รักเศษเสี้ยวของมรดกนั้นนะครับให้มาอยู่ที่ตัวเรา อย่างน้อยๆมรดกอันนั้น จะนำพาเรา เข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องวันนี้นะครับผมเลยบอกว่า เวลานะครับไปนานเลยนะนะผมเลยขอสรุปว่า วิชาความรู้นี้ จะต้อง มาก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด เวลาเราทำอะไรหากเราไม่มีวิชาความรู้แน่นอนเหลือเกินว่าวิชาความรู้ สิ่งนั้น ทำให้เราผิดพลาดไปได้ครับดังมีเรื่องเล่าที่อุลามะเขาเล่าให้แต่ก่อนครับ มีชายคนหนึ่งเขาทำอิบาดัตมากมายเหลือเกินครับ แต่เขาซื้อลาตัวเมียเอาไว้ตัวหนึ่ง ทำอิบาดัตนี่มากมายครับ แต่ซื้อลาตัวเมียเขาสงสัยว่า มีคนไปถามว่า ท่านซื้อลาตัวเมียเอาไว้ทำไง ทั้งๆที่ลาตัวเมียมันค้นของก็ไม่ใช่ได้มาครับ เขาตอบว่าเพื่อรู้ไหมครับ ฉันซื้อลาตัวเมียเอาไว้ เพื่อรักษาฟารัตของฉัน อัลลอฮุอักบัร นี่คือคนที่ทำอิบาดะห์แต่ไร้ซึ่งความรู้ความหมายว่าเพื่อรักษาฟารัต ชายฟารัตของลาตัวเมียเพื่อป้องกัน ไม่ให้ฟารัตของเขาไปทำซีนา นี่คือการทำอิบาดัตที่ไร้ซึ่งพ้นความรู้ที่อุลามะเขาเล่าให้พวกเราฟัง ดังนั้นพี่น้องผู้ที่ ฟังและคนที่กำลังเดินอยู่บนถนนสายทางที่เราเรียกว่าคนเรียนวิชาความรู้ ดังนั้นเรา จงภูมิใจเถิดครับ เพราะหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ อิซา อิซามาตัลอินซานหรือว่าอิซามาตะบนุอาดัมอินกอตะอะมัลุฮูอิลลามินซะลาซิน ซอดะกะตินญาริยะติน เอาอิลมินยุนตะฟะอูบิฮ เอาวะลาดินซอลิฮินยะดอูละนบีบอกเอาไว้ ฟังให้ดีนะครับนบีบอกเอาไว้นบีว่า เมื่อมนุษย์คนหนึ่งลูกหลานอาดัมคนหนึ่งได้หมดลมหายใจ จากไปจากโลกนี้แล้ว อามานทุกอย่างได้สิ้นสุดลงครับอามานของเขาทุกอย่างตัดขาดสิ้นสุด อุลามะเลยบอกว่านี่แหละอามานของเขาสิ้นสุดแต่อามานของคนอื่นไม่สิ้นสุดที่ทำให้เราครับอ่าอุลามะคนอื่นก็ยกตัวอย่างพันนี้ อะไรครับเว้นแต่สามประการอิลลามินซอดะกอตินญาริยะตินซอดะกอทานที่เป็นประโยชน์ ผมก็เวลาคิดนะบังนะนะเวลาคิดครับต้องขอมาอัพทุกคนนะครับ แต่เมื่อเรามาอยู่สถานที่ตรงนี้เร็วผมว่างเว้นว่าถ้าผมไม่พูดเรื่องนี้เสียใจมากครับ อิลลามินซอดะกอตินญาริยะ คือทานนั้นเป็นประโยชน์ครับทานนั้นเป็นประโยชน์มาถึงซอดะกอสิ่งที่เราสร้างเอาไว้ให้ ให้เป็นสาธารณูปโภคให้เป็นประโยชน์แก่บุคคล หรือว่าสัตว์ ข่าวมดครับ สิ่งนี้ แค่เรา ซื้อแผ่นเบือง มุงลังคาให้บาไล่คูเฮตต่อไปนี่ แค่แผ่นเดียวกับทุกครั้งที่คูเฮตซ่อนนั่งซื้อพ้นบุญนั้นจะยังคงลั่งไล่ไปยังเจ้าของที่ซื้อกับแม่กระเบืองแผ่นเดียวทีก็ตาม แค่ทรายพรอกเดียวที่เราไปถม พื้น ทรายที่ตุคูเฮตชายซ่อนลูกศิษย์ของฐานอยู่ จะยังคงได้ผลบุญแม้นว่าตาของเรานอนปิดสนิทอยู่ในลุ่มฝังศพแล้วสักทีก็ตามนิทานนั้นเป็นประโยชน์ครับ อันที่สอง อินเอาอินมินยุนตะฟะอุบิ หรือวิชาความรู้ที่ถูกให้ผลประโยชน์ วิชาความรู้ที่ถูกให้ผลประโยชน์นี่เลยครับวิชาที่ถูกให้ผลประโยชน์คือวิชาที่ทำให้เรานั้น รู้กลลวงของชัยฏอนและทำให้ความยำเกรงของเรานั้นเพิ่มพูนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตามคำพูดของอิหม่าม อัลกอซาลีรู้กลลวงของชัยฏอนครับพอกลลวงของชัยฏอนนี่มันมาไม่ใช่เหมือนกันมันล่ออุลามะมันใช้แบบหนึ่งมันล่อคนไม่เรียนมันใช้แบบหนึ่ง ถึงแต่เบื่อครับคนไม่เรียน พี่น้องนี่คือวิชาความรู้ที่ยังพ้นประโยชน์วิชาความรู้ที่ยังพ้นประโยชน์นี้ พี่น้องเพื่อนผมทั้งหมดรุ่นพี่ทั้งหมดได้บอกเอาไว้ชัดเจนยิ่งกว่ากลางวันเลยครับ อันที่สาม เอาวะลาเดนซอลิฮินยะดะอูละ หรือว่าลูกที่ซอเลห์ที่ข้อดุอาให้กับเขาครับลูกที่ซอเลห์ที่ข้อดุอาให้ และเราจะทำอย่างไรให้เป็นลูกที่ซอเลห์ครับจะทำอย่างไรให้ลูกนั้นลูกซอเลห์ คนที่จะสร้างลูกซอเลห์มันต้องออกมาจากบุคคลที่ซอเลห์ครับ ซึ่งคำว่าจะซอเลห์นี่แหละอยู่บนพื้นแล้วครับไม่ใช่ตอเลห์ ซอเลห์ แต่พี่น้องรู้หรือไม่ว่าบุคคลที่ทำหน้าที่เป็นธรรมทายาทของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาเหล่านั้นได้ทั้งสามประการเลยครับ อุลามะพูดไว้นะครับได้ทั้งสามประการ คนที่ทำหน้าที่เป็นธรรมทายาทของท่านรอซูลบุคคลที่ เอา สิ่งวิชาความรู้ที่ยังพ้นประโยชน์มาเผยแผ่มาสอนต่อดังนั้นบุคคลที่เป็นครูเคว จงภูมิใจไว้เถิด ท่านได้ทั้งสามประการที่นบีกล่าวไว้อุลามะพูดเพราะอะไรครับ ว่าอัมรุกะบิลมะรูฟีซอดะกอตุน การที่เราใช้ให้คนอื่นทำความดีนั้นเป็นซอดะกอฮ์ครับ และจะมีซอดะกอฮ์อะไรที่ดียิ่งกว่าการที่เราใช้ให้คนอื่นทำความดีการซอดะกอฮ์ทำได้ครับมีตังซอดะกอฮ์ตังมีวิชาความรู้ซอดะกอฮ์ความรู้มีอินมูซอดะกอฮ์อินมูมีแรงซอดะกอฮ์แรงครับ อันที่อันที่หนึ่งได้เลยกุเวต อันที่สองครับ เอายุนอินมุนเอาอินมินยุนดะฟะอูบิ ไอ้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับพอเราสอนอัลกุรอานแค่ตัวเดียวนี่ครับ อายะเดียวอักษรเดียวที่เราสอนให้คนอื่นและคนอื่นนำไปปฏิบัติและไปสอนต่อ อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ทรงร่ำรวยเหลือเกินครับบอกไม่ถูกในค่ำคืนนี้ว่าผลบุญมันมากมายสักขนาดไหน เห็นไหม อันที่สาม เอาวะลาเดนถึงแม้จะไม่มีลูกครับนี่แหละเอาวะลาเดนซอลิฮินจะดะอูละ คนที่เราสอนนี่ครับ คล้ายๆว่าเราสร้างอนุสาวรีย์ความดีที่ให้เกิดขึ้นในหัวใจเป็นการทากทางแห่งความดีชี้ทางให้เขาได้ไปทำความดีแน่นอนเหลือเกินว่าเวลาเขาทำสิ่งนั้นใบหน้าคนแรก ที่ซ่อนเราในเรื่องนี้ที่กูเฮดซ่อนว่าตัวดอทนี่แหละ ตัวซีนนี่แหละครับขึ้นมาเลยครับลอยมาเลยครับ เห็นไหมครับแล้วบุคคลคนนั้นจะไม่รู้จักพระคุณได้อย่างไรแน่นอนว่าเขาต้องขอดุอาให้กับครูของเขาครับเวลาเราขอดุอาเราขอดุอาให้ครู กับหมากับครูผู้มีพระคุณทั้งหลายและเราจะไม่ได้ดุอาได้อย่างไรครับดังนั้นสามประการที่นบีบอกไว้บุคคลที่เดินอยู่บนหนทางแสวงหาวิชาความรู้และใช้ความรู้ของเขาไว้เป็นผลประโยชน์เขาได้ทั้งหมดครับสามประการอุลามะได้กล่าวเอาไว้เป็น ดังนั้นพวกเราทั้งหลายณค่ำคืนนี้ถึงแม้พวกเราทั้งหมดนะครับ เป็นบุคคลที่กำลังศึกษาอยู่และเป็นบุคคลที่ ใช้การศึกษาความรู้ตรงนี้มาบอกต่อครับ เพื่อให้ความรู้นั้นเกิดประโยชน์แตกยอดและออกพ้นครับ ดังนั้น ค่ำคืนนี้นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งต้องขอมาอับตัวนะครับเวลาก็กินไปแล้วบ้างนะ ผมก็ต้องขอมาณที่นี้ทุกคนเลยนะครับผิดพลาดประการใดนะครับเราทุกคนก็ยอมน้อมรับโดยดุษฎีและยอมรับคำชี้แนะ นะครับเพราะพวกเราทำหน้าที่เป็นบุคคลที่ ถือตะเกียง คนที่จุดตะเกียง คนที่ อยู่ได้รับแสงตะเกียงทั้งเพครับ